มันต้องเอาเสียง
ของแต้ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยเบ่ได้สะอาดที่ดอกพี่น้องเอ้ยพื้นทุ่งหญ้านี่เอามาสิย่ำมา
ไม่สะอาดหรอก
นี่ย่ำบักกุ้งเอาเข้าไปในทีแล้วมันสะอาดใหญ่น้ำกันกระไรเนาะกับราคาพี่เนาะตัวมือแบบนี้นาน้ามึงไง มันทันเพชรเนาะอันเดียวค่ะ
And
อาจารย์ซ้ำมัน
six,
ไม่ได้อิ่มไหมคะ
seven.
ยังกินอีกวะ
โอ้ยซื้อเอาเป็นโลโลโลหนึ่งแล้วยังมาหยานบ่อิ่มถุงใหญ่ๆนะถุงละยี่สิบห้าอันยี่สิบห้าหรือว่าถุงละโลถุงถุงละยี่สิบห้าว่าโลหนึ่งเนาะป้าทุกน้องสเต็มอืมน้ำได้เหี้ยน้ำได้แตก
หนัง
ชิมดูดิ
เออไหน
โอเค
นี่ของสเต็มไง
ปิ๊
โอ้คุณพ่อตำให้คุณป้าตำให้คุณพ่อตำให้อืมขอซิมกันเด้อขอใส่มือเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลองกิน
เป็นไง
ตามซีมให้น้องหน่อยว่ามันอร่อยขนาดไหน
ไหน
อืมแซ่บดีดอก
มีตะเกียบไหม
ใช้มือไปก่อนนิดนึง แซ่บ อืมสับแซ่บ แซ่บแซ่บอืมจับเบี้ยมือ แซ่บแห้งอีดีดอก
ลองกินในของแต้มแล้วนะ
เออให้ซีมเลย แซ่บดีดอกเอ้ย ทักไปหาจอยแล้วเนี่ย รถแซงรถเดี๋ยวต้องตำอยู่ถึงว่า ให้พ่อให้ใหญ่ให้พ่อใหญ่เนี่ยให้ เอฟ ซี ตัวยงไงสิ ต้องซีมือตำให้เรากินเบิ้งสักมือ
แม่แม่จะเอาไปใช่ไหม
เอาตำได้ก็จะลองให้ไป
ให้ใครไป
อันนี้ ตำแบบนี้แหละแซ่บมากเลย
ให้ใครไป
นี่ไปเองก็ได้ไม่มีไปยากเลย
อืมอร่อยไม่เผ็ดไม่เผ็ดเลยไม่มีความเผ็ดเลย
อ๋อ แซ่บมากเลยแต่มากินได้เนี่ย
พอก่อนลูก
โอเคครับ
แล้วจะกินนะ
เออ เราไปขอไป
อยากกินตำไทย
เอารสนี้ก็ได้นะไม่ต้องเอาเผ็ดนะ
ไม่เอารสนี้เอาเผ็ดหน่อย
เอา
อันนี้มันไม่เผ็ดเลย
เนี่ยชอบโซดนี้สงสัยไม่
พวกบุกไก่ปั๊บ
เอาตำหน่อยนี่พ่อโทษพ่อทั่วพ่อทั่วอันนี้ยังเพิ่มนะ พ่อทั่วทองอาจ้อยแบบจำนี่ พอบอย
แซ่บได้ก็ได้ อย่างน้อยเนาะ
ไอนะไอยิ่งไอยิ่งกินน้ำแข็งนะ อ่า ขายตำบักหุ่งได้เด้อ คือได้หาคือได้หาตำแซ่บก็ตำบักหุ่ง รับสมัครพ่อค้าตำบักหุ่งให้พี่น้อง ตำบักหุ่งแล้วตำแซ่บเลย จ้างแล้วหนูบ่ผิดหวังเลยค่ะ ไม่เอาไม่เอาบ่เอาหลายว่าเอาค่าแรงมาหนา หกร้อยห้าสิบพอละห้าสิบหันให้ให้ลูกไปโรงเรียน ร้อยหนึ่งสองคนให้ลูกไปโรงเรียนตอนเช้าประมาณห้าสิบ เหลือสี่ร้อยเหลือเขาร้อยหนึ่งเนาะ
มีช้อนไหมลูก
เหลือสามร้อยจ่ายค่าห้องบัดนี้ เขาไปถามถามถามโรงเรียนหนูไม่ได้ถามยังไม่ได้ไปสมัครเลยน้ำตาลก็กลัวซะแล้ว
ไม่หนูแค่เผื่อเผื่อไว้ถ้าสอบไม่ติดล่ะหนูถามแค่เนี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าสอบไม่ติดนะเขาให้ไปสมัครก่อนแล้วค่อยไปสอบเข้านะ
ก็ใช่ไง
เออเราก็ต้องไปสมัคร
หนูอะรู้อยู่แล้ว
เออสอบ เรายังไม่รู้เราต้องถามดูทุก คนที่เขาเคยไป เราต้องไปถามไม่รู้จะไปไหนแค่ไหนโรงเรียนแม่ยังไม่เห็นเลยโรงเรียนมันอยู่ตรงไหนไปยังไงแม่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวต้องไปถามคนที่เขาเคยไป อย่างเช่นไปถามทำยังไงไปทำยังไงไปทำอะไรก่อนเราต้องถามเขาสิเอกสารมีอะไร
อือฮึ
ไม่ใช่ว่าเออน้ำตาลจะบงโบกแม่นู้นนี้ไม่ได้ ขนาดเขาแนะนำมาแม่ยังงงเลย ยากยาก แม่บอก
อือฮึ
พอนะอุ้ยบักหุ่งกับบ้านหวานนี่ พ่อเป็นบาแต่กินมาแสบเห็นตาเลยจะบ่ไอ้มันยังเลยนี่ อืม ในดอดดอดยังไง
ไม่มี
อืมเป็นเขียดหน่อย
นั่งทากินพี่น้องเอ้ยยังกระเดวเด้ แต้มเอ้ยอย่าสิเล่นเกมมันหันกับเกมมันดังค่ะแต้มมาแต้มปิดเกมลูก
เป็น เหยียบอะ เหยียบไหม
จะเปลี่ยนใช้ไปห้าที่ลูก
เป็นสถานะบอก
ฉันจะเก็บไป
ของหนู
แต้มไปหาลูก
ใส่เบิร์ดบ่
เรียกตะเกียบกันไปแล้วโดดไปลูก เจ็บไป
เสียงมันดังเข่าของแม่ฮะ
กินห้องน้ำตู่ก็ได้
บอกกินนี่เดี๋ยวลูกปิดเกมก่อนจะได้พ่อเอาเข้าตู้หันแห้งสิยากให้หน่อยสิบอกให้
เสียงจะเบาสุดละ ดูที่ลูก อืม
โอ้ย โอ้ยขั้นหนูว่าโอ้ตายแล้ว กินแต่ยาแก้แพ้มือหูมือตาบ่ขึ้น ต้องมาติดตาเลยสอง เสียบนะกินปลาสดก็ส้มตำเลย
ปลาหมึกนี่อร่อยอร่อย
อ่า
ปลาหมึกอร่อยใช่ไหม
พี่น้องน่ากินจังเลยมาเด้อมากินตำบักหุ่งน้ำกันเป็นแต่แซ่บวันนี้
ขอกินหน่อย
เอาแต่กินอย่างเดียวไม่ได้เอาไปให้จ่อยกินเหรอ
แม่จะไปให้ไม่ใช่เหรอ
ถ้าไม่ถ้าไม่ได้นั่งแล้วมันก็ไปไม่ได้แล้วแหละ
อ๋อ
มา หิวข้าว
มาเด้อพี่น้องกินข้าวตำบักหุ่งแบ่งออกแล้วมึงซิมก่อนแซ่บจะเอาไปได้บ่แซ่บบ่บ่
มาขยับมาลูก เอ
แซ่บแล้วนี่
อันนี้อร่อยครับอ่ะ
อืมแซ่บอยู่
ปลาหมึกป้าก็ให้
อืม
น้อยน้อย
น้อยเหรอ
อืมสองถ้วย เนี่ยไงเนี่ย เนี่ย ปลาหมึกบุก
ข้าวมีไหม
กินเบิร์ดบ่นี่เฮ้ย ตักออกก่อนกระดาษยันมือกระยาเนี่ย โอ้เด็กกินเถอะอาเจ้าเอ้ยสิขาดไปเดี๋ยว ปลาโทษ
เอาช้อนพลาสติกมาจากไหนกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่รู้
หนูขอถ้วยหน่อยจาน
สิไปเอิ้นเพิ่นมากินอยู่ มันอยู่กับเอฟสองเอฟซีเพิ่นเด้อยู่ข้างล่างเขาได้บ่อยากไปรบกวนเพิ่น เพิ่นนั่งอยู่ข้างล่างอะ
มันจะเกียบหมดเลยเหรอลูก
ระวังนะฝุ่นข้างหลังอ่ะ
คมอะไรมั้ย คมอะไรอังกฤษกินหนึ่งกินน้อย ตะเกียบไม่มีเหรอ
ตะเกียบมีอยู่หนูเอามาให้อ่ะ แต่แม่ก็ไม่เอา
ไม่เห็น
แต่มันเอาไปแล้วนะ
ไม่เอาเลย เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ดเลยนะ
เห็นไหมของเตะ
ไม่เผ็ดที่หนูชิมอะไม่เผ็ดแต่แต่มันน่าจะเผ็ด
จริงเหรอลูก
ไม่จริงอะ
อืม เอานิดเดียวเนาะ นี่กับข้าว
นี่จะนำโก๊กนะพอบาเสียเลยค่ะ
จริง
เจ็บปากคุณเลย ว่ากินด้วย เจ็บปากกินแค่ในปาก
จำเนี่ยเปรี้ยวหวานนะจำ
รอบนั้นอ่ะตอนที่แม่ไม่อยู่หนูกับป้านี่แหละกินอะไรกันตำอะไรไม่รู้หนูจำไม่ได้
เรา
อร่อยจนลืมดูข้าวใช่ไหม
อือฮึ
ไม่เลยใช่ไหม
อืม
ไม่ได้ยิน
โอ้ปลาหมึกน้อยหน่อย
กินจนลืมข้าวเหรอ
ขี่บวย
เลยลูก
ปลาหมึกอร่อยมากเลย เผ็ดไหม
เอา กินได้ไหม
ฮะ
ได้ไหม
ได้อยู่ ไม่เผ็ดจริงเหรอแตม แป๊บนึง
อือฮึ
น้ำกินน้ำกิน เนี่ย โอ้ จุกเลย ขอลองเปิดหน่อย น่าจะเปิดยากนะขวดมันเป็นแบบเนี้ยอ๋อใช่ได้ละ ลองดูก่อน ทำหน่อย
เราพี่น้องเต็มที่
กินไม่ได้หมด ฝา
ใช่ไหม
อืมน้ำแถม ว่าน้ำแม่ที่ซื้อมาให้แม่
อืม กัน
แม่ฝา
ปิดเอา
แม่ตำนี่อร่อยนะจะบอกให้
เหรอ
อือฮึ เดี๋ยวรอบหน้าแม่ตำให้กิน
แต่แม่อ่ะต้องตั้งใจนะถ้าไม่ตั้งใจมันจะไม่อร่อย ใช่ไหม
อือฮึ ตำก็อร่อยมากเลยนะ อร่อยกว่าป้าทำอีกจะบอกให้ อันนี้ตำใส่เลยก็ได้นะ อร่อยเหมือนกันนะ
ใช่ไหม
พัดจะอย่างไม่พอละ
อืม
พัดเนี่ยแบบแบบลวกกันมั้ง ลองพัดก่อน โอ้ยแสบปากเลย แสบปากแห้งๆปากเป็นแผล
กินแทนข้าวเลย
มันก็ไม่คลิปเลย มันเอา
ไม่อยาก
มันจะมาบางอย่างนี้ดิ บางใส่ขยะดิ เอา กินเสร็จแล้วก็วางใส่ขยะดิ อาจจะวางอยู่
เรียบร้อยเลย
ใครกินอยู่กู
มันไม่เผ็ดนะแต่เรา
มีความคิดของมันอยู่
หืม
มีความคิดของมันอยู่
สองเม็ด
อืมมีเดียวกับแม่ตานะ
เราต้องฝึกกินเผ็ดบ้างลูก เราจะได้แข็งแรง
ปลาหมึกคือหมึกเลยเหรอ
อืม
ปลาหมึกแล้วมัน ไม่ช่วยอะไร ใครกินก็กินแล้วไม่กินละ โคตรทรมานเลย
อืม
เออทรมานเผ็ดมากเลยเหรอ
แล้วอร่อยไหม อร่อย
อร่อยแต่ก้มไม่ได้ค่ะตอนนี้น้ำมูกมันจะไหลลงนิดๆเลย
เออหนูก็กลัวไม่ได้
นะต้องกินเห็นขึ้นอยู่นะอย่างนี้นะมีแต่คนน้ำมูกจะไหล
อู้ว้าว
เก็บให้แต่ลูกสาวนะแต่แม่ไม่เคยหยิบให้เลยนะ ใช่ไหม
อืม
สงสัยคงจะรักลูกสาวมากกว่าแม่แล้วนี่หรือว่ารักเท่ากัน หรือว่าไม่เคยรักแม่เลย
อ่ะหนูตักให้แม่
<laughs> ลูกสาวรักแม่
หนูตักให้ป๊า ป๊าเอาอะไรเอากุ้งไหม อ่ะ
อืม ว่าเจ็บเจ็บทั้งปากเจ็บทั้งลิ้น แต่ถ้าเจ็บปากเรา
เท่าเท่าไหร่ มันจะจมูกอย่างเดียว
เออมันจะไม่ค่อยเป็นเลย มันมันคันมันมันเข้ากันได้นะถ้ามันเข้ากันได้สมมติว่าแขนเต็มเลยค่ะ อืม มันรู้สึกเป็นแบบระบายเป็นก้อนด้วย
แม่ เอาน้ำ
เอาน้ำอะไรไหมแม่อืม
น้ำหมดแล้ว
เจ็บปากเลย
อร่อยเนาะ ลืมแล้วไปละ อร่อยมาก
ซื้อปลาแดกมาไว้มันจัง
ได้นะ
ไม่ใช่ขวดไว้หรอไปที่น้ำเดียว
ได้ก่อนบ่
อ๋อ
อะไรก็ตรงนั้นทำบ่
ปลาแดกนั่น โซมันดี
ไม่ได้ทำไม่บ่
ต้องผสมไปอันนี้มันจะ ปลาแดกมันนัวเลย
อืม แบบ มันกับลาบต่อ อืมแต่ว่าจะทำผักกีดูใส่นะฮะ
ฮะ
ว่าจะผักกีดูใส่
อืมแล้วยำอยากดัง น้ำลวกขูดๆมันตามใส่เสร็จแล้ว
อิ่มเด้พี่น้องเลย โอ้ คลิปนี้ก็ขอลาสวัสดีก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยสาบแสบสาบดีเดี๋ยวสุดหน้าเสเพิ่นตำให้กินอีกได้เนี่ย นี่แต่เพิ่นเนี่ยตำให้กินบ่ประมาทเพิ่น ส่วนได้มีแต่เพิ่นตำให้ ให้แม่กับลูกกินเพราะว่าแม่กับลูกตำบ่ค่อยแซ่บเนาะ พอดีเบิดเลย แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอลาสวัสดีไปกันเด้อบ๊ายบายจ้ะพี่น้อง